สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งจะนำรถกระบะทุกรุ่นทุกค่ายมาแนะนำให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะแนะนำเป็นรถ Isuzu D-Max V-Cross 3.0Z Pretige ปี 2019 เกียร์ออโต้ กระบะแคป 4 ประตู เครื่องยนต์ดีเซล ขับเคลื่อน 4 ล้อ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆไปชมทางด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ ขอเริ่มจากกระจังหน้าค่ะ คันนี้กระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็นกระจังหน้าสีเทาเมทัลลิกนะคะ ตาสัญลักษณ์ Isuzu ชัดเจน กรอบไฟหน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอก มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ส่วนของล้อนะคะ ยางค่ะ ซีรีส์ยาง 25560 แม็กขอบ 18 นิ้ว ยางปี 2019 ปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตาสัญลักษณ์ V-Cross ชัดเจนอยู่ครบค่ะ กระจกข้างสีเทาเมทัลลิก แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกข้างด้วย คันนี้ก็บันไดเดิมๆจากโรงงานเลย แวดการ์ดค่ะ กันศาสตร์ตา D-Max ก็มีแหลก มีราวกระจกนะคะ ยังเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานค่ะ มีตา Isuzu รถนะคะ ไม่มีตัดแต่งจมน้ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นโครเมียมมีรอยตามการใช้งานค่ะ ด้านในนะคะ สีดำเบาะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีน้ำตาลตัดกับสีดำ มีตะเข็บด้วย เป็นรอยตะเข็บ กระจกค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้า ปุ่มกดอัตโนมัติที่จับด้านในโครเมียมมีทิมสีน้ำตาล พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนัง พวงมาลัย power แบบมัลติฟังก์ชัน มีฟังก์ชันตรงพวงมาลัย คันนี้นะคะเป็นที่กดปุ่ม start นะ เป็น Engine Start อันนี้ก็คือเป็นที่กดปุ่มกระจกไฟฟ้า ราคาคันนี้ค่ะ อยู่ที่ 789,000 บาท ระยะทางการใช้งาน 111,000 กิโลกว่าๆหน้าจอแบบทัชสกรีน 9 นิ้ว รองรับ CD DVD USB AUX นะคะ เกียร์ออโต้ มีระบบนำทาง Navigator อันนี้น่าจะเป็น cool box แล้วก็อันนี้ก็คือเก็บคู่มือต่างๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ใส่แก้ว ฝั่งนั่งข้างคนขับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีแก้วที่ใส่แก้วเช่นเดียวกัน คันนี้ Airbag 2 ลูก อันนี้ก็คือเป็นที่กดที่แขวน เบาะด้านในกว้างขวาง เดี๋ยวดึงเปิดให้ดู อันนี้ก็คือน่าจะเป็นที่วางแขน ด้านหลังบ้างค่ะ มีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ กล้องถอย ตาสัญลักษณ์ Isuzu D-Max ครบค่ะ ตรงบันไดไม่มีรอยแตกรายงา ยังดูสภาพดีสภาพใหม่ ใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่เบอร์โทร 0954864565 ได้ หรือว่าโทรเข้ามาปรึกษาฟรีค่ะ ผ่านง่ายอนุมัติไว จัดได้ทุกอาชีพ ผ่านทุกคันดันทุกเคสนะคะ ใครที่มีติดแบล็คลิสต์ก็สามารถออกรถได้นะคะ อันนี้คือพามาชมห้องเครื่องด้านหน้า คันนี้ค่ะ ราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 น็อตยังไม่ถูกไข ฝากระโปรงยังแบบเดิมๆค่ะ ไม่มีชนหนัก อันนี้คือแผ่นเพจ รอยเมคอัพอยู่ครบ น็อตยังไม่มีขยับ แผ่นกันความร้อนก็ยังไม่ตกท้องช้าง อันนี้คือด้านหน้าก็ไม่มีชนแรงถึงห้องเครื่อง สภาพสวย คันนี้ค่ะ ใครสนใจก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ หรือว่าเข้ามาชมรถสวยๆ คันนี้ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่มินบุรี ถนนเสรีไทยค่ะ เลี้ยวเข้ามาเลย เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ